สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สุบอน มาเบิ่งความน่ารักของเจ้าแมว สีเดียวกันเล่นด้วยกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ ความน่ารักของนาง เจ้านี่มักย่ำไปตากผ้านี่ เดินพันขาพันแขน ว่าเขากัดหูจนว่าเปียกเบิดนั่นน่ะ หมามันกัดหู หมามันเขี่ยหูเนาะ ในเวลานั้นไล่กันดีดีเด้ เอาปากก่อน ปิดปากไปเนาะ ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไปได้ก๋วยเตี๋ยวเขาบ่ได้ขาย อดเลย กลับมาคือ ในบ่แดงสิพาส้มกำแพงบ้านพี่น้องจ๋า ส้มกำแพงบ้านฝั่งพู้น เที่ยเพิ่นจุดอันไฟใส่อ้อยนี่พี่น้องจ๋า มันเฮ็ดอันนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปมา โอ้ย ตีนนั่นน่ะ ห่วย เอามือไปได้ถ่ายคลิปอยู่ ฮะ มาทางนี้ก่อน ได้เดียวกันเด้อพี่น้องจ๋า เขาคิดว่าเพื่อนกันหรือเปล่า มาต้องนี้นะเจ้า กัดหู เจ้าบ่คิดติอีพ่อเอ้ย เขาเป็นแมว เจ้าเป็นหมา เจ้าจะดมดากเขาได้สิเซิงพี่น้องเอ้ย สิข่มขืนแมวมันเอาหมาก็ได้ ตัวผู้คือกันบ่แม่นติพ่อ คือไปล้มดากเขาได้สิเซิงซั่นนะ อันนี้คนถ่ายคลิป ถ่ายเด็กเด้อ ถ่ายรูปกัน หนึ่ง สอง สาม ตลกมากๆ เลย สีเดียวกันเลยเด้พี่น้องเอ้ย สองสีคือกัน งาวไปเนาะ <laughs> เดียวหัวกัน งาวไปเนาะ งาว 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 เบิ่งกล้องนะ งาว หนึ่ง สอง สาม เบิ่งกล้อง งาว งาว หนึ่ง สอง สาม เบิ่งกล้อง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เบิ่งกล้องนะ แงว แมว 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 ห่วงกระป๋อมเดียวบอกไอ้ม่อมมาก็สิแห่แห่แห่ใส่ไอ้ม่อมเนาะ เมียแต่ของนี่นะ แมวเด้ เขาบ่ได้เป็นหมา เขาเป็นแมว มันมีดอก มันออกจากตัวมันเบิดแล้ว มันกินยา
กินยาดิ ค่อยๆ กิน
ไปไหน นอนลง นอนลงด้วยกันเร็ว นอนนะ นั่งก่อน มานั่งคุยกันเอง มา นั่งคุยกัน จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาฮะ จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาฮะ
อันนี้ก็กัดอะไร คันใหญ่เลย
จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาฮะ
คันใหญ่เลย
<laughs> กัดป่องให้นอนเนี่ยนะ <laughs> จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาฮะ จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมาฮะ อีพ่ออีแม่เอ้ย จะเป็นแมวหรือจะเป็นหมา เจ้าเป็นแมวเด้ ไม่ใช่เจ้าเป็นหมาเด้ เขาดมดากเจ้า เจ้าให้เขาดม อันนี้ก็สิเซิงเขา แมวตัวน้อยๆ อันนี้ก็เด่นนะ กวดห่วงกันมาสั่นแม่เนาะ โอ้ย มันเข้ากล้องพอเอ้ย ได้เดียวกันนี่ ได้เดียวกันนะเธอนี่ ได้เดียวกันนะเธอนี่ <laughs> เจ้านี่เป็นแมวใช่ไหมเจ้า ตาสวยจังเลยนี่ ตาน่ะ ตาสวยคักเนาะ นะ ก็กัดหูผู้ที่เปียกหมดเนาะ
อันนี้ตาหน่อย อันนี้ตาหน่อย
อันนี้ตาน้อย ตาน้อยก็ไอ้ตาเหลือง
ตาหน่อย
อย่างกี้ก็หูหมาเหมือนเนาะ อ้าว อ้าว เฒ่ามันเข้ากล้อง นี่จ่อยแมวญาติเนาะ จ้ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงจะเป็นซ้ำนี้จ้ะพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง อย่าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินฟังเนาะ น้องแถวเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จะเจ็บอย่าไข้มีเงินใช้หลายๆ จ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณเอฟซีใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะ เข้ามาแล้วถามแพรวาจะเด้อ แพรวาไปหาเบิดทุกคน มาปุ๊บไปปั๊บจ้ะ บ่ท่าข้ามมื้อจ้ะ บ่มีการว่าหล่นเหี่ยเสียหายค่ะ จับแน่นตอกตะปูแน่นปอกๆ เลยค่ะ นะคะ ขอบคุณเอฟซีเก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า ด่วน ไปนั่งอยู่ มา แมว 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 เดี๋ยว แมว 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 เร็ว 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 มาดิ เร็ว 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 นี่ นี่ เร็ว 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 นี่ เร็ว เร็ว นี่ เร็ว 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 มาเถอะ มาเถอะ
มันตามข่อยไปแต่จิ้งจกตัวนี้
มาเถอะ
ตัวใหญ่ๆ ในห้องน้ำพอดีเลยเลย